สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาทำงานอีกแล้วครับผม สวนนี้เคยมาแล้วหลายครั้งครับผม แต่มาโอรกมากเลยครับ แต่ดอกไม้เขาปลูกเพิ่มใหม่ครับผม ดูชมต้นไม้ไปด้วยครับ สวยงามมากครับผม คุณนายตื่นสายสวยมากครับ โอ้สีสดใสเลยครับผม ดูสิสวยงามครับ แต่หญ้ารกไปหน่อยครับผม <laughs> หญ้ายาวไวมากครับผมฝนตก ก็วันนี้ก็ มาตัดหญ้าแต่งต้นไม้นิดหน่อยครับผม ดอกไม้สวยมากเลยครับ มีหลายสีด้วย คุณนายตื่นสายนะครับเนี่ย สวยงามครับ ดูสิ อ๋อ สวยครับ แต่หญ้าเยอะมาก หญ้ายาวมากครับวันนี้ รกเลย หญ้ารกมากเลยครับ ฝากติดตามด้วยครับ หนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกินครับ วันนี้มาทำงานอีกแล้วครับผม หญ้าอาจจะยาวหน่อยครับวันนี้ ดูต้นไม้ไปด้วยครับผมสวยมากชอบมากเลยครับผมคุณนายตื่นสาย มีหลากหลายสีมากครับ สวยงามครับ สวยงามครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูตอนเสร็จอีกทีหนึ่งครับผม ก็เดี๋ยวตอนเสร็จจะอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ ดูศาลพระภูมิไปด้วยครับผม ไหว้ศาลพระภูมิก่อนครับผมก่อนทำงาน ดอกบัวก็สวยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูตอน ตัดหญ้าเสร็จแล้วครับผม ว่าเป็นยังไง ตอนนี้ก็ตัดเหลือเก็บกวาดนิดหน่อยครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วเหลือเก็บกวาดนิดหน่อย ก็ใช้เวลาพอสมควรครับผม โอ้ดอกบัวสวยมากครับ ดูสีสวยมากครับ นี่เสร็จแล้วครับผม เหลือเก็บกวาดนิดหน่อยครับ ดูโล่งเลย จากเมื่อกี้ ที่รกๆ ไม้ดัดครับ ช้อนเงินช้อนทอง เริ่มสะอาดแล้วครับผม ดูไม้ดัดกันครับผมสวยงามมากครับ นี่ โล่งแล้วครับ โล่งแล้ว สะอาดแล้วครับผม